ไปไหนมากลับสักค่ำมืด
ไปเที่ยว
คุณหญิงใหญ่เธอถามถึงเมื่อตอนเย็น ฉันเลยบอกเธอไปว่าหนูไม่สบายนอนอยู่ในห้อง
ทำดีกับฉันทำไมต้องการอะไรอย่าบอกนะว่าพอรักฉันเอ็นดูฉันเหมือนลูกเหมือนหลานเนี่ย ฉันไม่เชื่อแล้วก็ไม่ต้องการด้วย
หนูไม่ใช่ลูกใช่หลานฉันเรื่องอะไรฉันจะต้องไปเอ็นดูแบบนั้น แค่เห็นใจชีวิตหนู ที่ต่างกับพี่สาวเสียนักหนา ฉันถามจริงๆเถอะเป็นพี่น้องท้องเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย
ใช่
คานตามกันออกมาเลย
แต่พี่สาวหนูอ่ะเขาดูหยิ่ง ไม่เหมือนหนูที่ทำตัวง่ายๆน่าเอ็นดู
นาพูดจริงๆเหรอ
น้าก็พูดไปตามที่เห็นนั่นแหละ ไปนอนเถอะ อ่ะแล้วนี่เองจะขึ้นไปนอนกับคุณนีเขาด้วยเหรอ
คุณเนี่ยเขาให้ฉันไปนอนด้วย เขาบอกว่า บ้านใหญ่ๆเก่าๆแบบเนี้ย ต้องมีผี
อืมเอองั้นขึ้นไปนอนไป ก็จะปิดบ้านละ
เนี่ย เอ้านางเรือนทำไมไม่ปิดประตูล่ะเดี๋ยวขโมยขโจรก็เข้ามาหรอก
บ้านเนี้ยไม่มีขโมยหรอก
โอ้ย ใช้ไปเยอะ
มีแต่
แกแกล้งฉันเหรอ ว้าย
ถึงเธอจะเป็นน้องพจมานแต่เธอก็ไม่ควรที่จะร้องตะโกนเสียงดังกลางดึกให้คนเขาตื่นกันหมด
ก็นางเรือนมันหลอกนี่ว่าบ้านนี้มีผี
เหลวไหล
ฉันล้อเล่น ไม่นึกว่าคนนี้เขาจะตกใจ
คุณหญิงไปนอนเถอะค่ะเดี๋ยวทางนี้ดิฉันจะดูให้เองค่ะ
เฝ้าดูให้ดีก็แล้วกัน อย่าให้เอะอะเอตโรกันขึ้นมาอีก
ค่ะ
ช่างแตกต่างกับพี่สาวราวฟ้ากับดิน
อืม ไปนอนกันได้แล้ว และอย่าเล่นอะไรพี่เลนพี่เลนกันอีกล่ะ
ทำไมถึงชอบเปรียบเทียบฉันกับพี่พจน์นะ ก็มันคนละคนกันจะเหมือนกันได้ยังไง